สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อนี้ยำข้าวโพดจ้ายำข้าวโพด ไข่ต้มหน่วยหนึ่ง แคบหมู ยำข้าวโพดก็มี ปูอัด ใบกะเพราใบอ่าไอ้แม่นหยังก็ ใบกะใบสะใบหยังพี่น้องใบกะเพราบ่บ่แม่นใบกะเพราจ้ะใบ บ่แม่นผักอีตู่พี่น้องแม่นหยังอีกอันหนึ่งนะโหระพา พริกหยวกหั่น พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แปลกๆแม่นบ่คะ หัวกะหยอง มามาแต่ธุระจ้ะพี่น้องมาแต่ธุระจ้ะ ฟ้าวหิวข้าว พ่อใหญ่จักไปทางใด ย้ายแตกนี้ไผแตกนี้มันหิวข้าวไปไผไปมันโลดเด้อว่ะ เนาะพี่น้องคนมันหิวเด้อ จับหยังได้ก็เอามายำเลยพี่น้องเอ้ย มีข้าวโพดในกระป๋องหั้นแหล้วคิดได้ก็โอ๊ยไข่ต้มไข่ก็ มีปูอัดในช่องฟรีซก็เอาออก มีลูกชิ้นในช่องฟรีซก็เอาออกเลยล่ะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง ใส่บักพริกกัน ใส่บักพริกหยวกหั่นใส่นำพี่น้อง โอ้ยหิวพี่น้องหิว โทษเด้อจ้ะคือสิหัวเหอก็สิบ่เรียบร้อย อืม อืม แดด แดดมันส่องเอาผ้าม่านลงพี่น้อง ผักโหระพาได้กินแล้วเด้พี่น้อง ยอด อืม ช่องกนกศรีลำพัวจ้ะเพิ่นเอาอัน ยอดผักกะแตนตั๊กแตนมาให้จ้ะ หวานหวานพี่น้อง อืม มาจ้ามาจ้า อุ้ยลืมบอกพี่น้องไปว่า ใส่อันนี้น้ำจ้ะพี่น้อง ภาษาอัน ภาษาเดนมาร์กเขาฮ้องกะป๋าป่ะที่ว่ามันส้มๆที่เขาเอาไปเฮ็ดเค้กนะพี่น้อง อืม ส้ม อืมพี่น้องมาแซ่บแท้ อืม ปูอัดก็กินบ่เบิดจักเทื่อพี่น้องซื้อมาหลายใส่ช่องฟรีซไว้ ซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เลยจ้ะ มาไปร้านจีนมา อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม โอ้ยน้อง มากินซอยกันแน่พี่น้องมันหลายนั่นน่ะ เบิ่งแน่ปูอัดกับถาดพวกเนี้ย พูดน่ะ ไข่ก็ ยามังตูมเด้อบ่แม่นมันบ่ได้อันนี้เด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมากินซอยแหนนบ่เบิด อืม ครัวก็ได้สำเร็จพี่น้อง อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะมันละมันแคบ อยู่กันสองเท่าพี่น้องเลย อืม คักจังเนาะบ้าน เข้าไปที่เข้าไปในเมืองยามใดสิซื้อมาไว้หลายๆจ้ะพี่น้อง เป็นพวกปูอัดเป็นพวกลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นหยังสิจ้ะสิซื้อมาเป็นแพ็คแล้วก็ใส่ถุงถุงใส่ช่องฟรีซไว้เลยจ้ะ อือฮึ อืม ลงสีคืออยากงานแล้วพี่น้อง คือบดสีแล้วบัดนี้ อิ่มบ่วะ แซ่บจ้ะพี่น้องยอดอ่อนอ่อน อืมพี่น้องเหลือไข่อยู่หน่วยอันเครื่องหน่วยกินให้แน่น่ะไผสิกินอ่ะพี่น้อง กินบ่กินเหลือคือจะกินอันนี้อ่ะ กูเอาไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs> หัวอยู่